ไม่เป็นไรเขาเมตตารัก
ได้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 อธิษฐานโอ้โหเนี่ย นึกถึงสมเด็จองค์ปฐมเลยพระพุทธเจ้าองค์แรกเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา พลังเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลอกไปก่อน
เอารถเอารถจอดข้างนอกก่อน
เดินดูที่พี่แสดงลงไหม ทำบุญสักสองร้อยก็พอแล้วใส่บาตรพระ พอแล้วเจ้ากรรมทั้งหมด
มารักษา
ลงไหมแขนลงไหมเออศูนย์ถึงร้อยแขนลงสิบเปอร์เซ็นต์ละ ดีแล้วดีแล้วนะเจ็ดสิบก็ดีแล้ว
เดี๋ยวไปรับ
เป็นไรเป็นไร
หมอก็จะให้ใบ
ข้างล่าง
หันล่างหันหลังมา
เลยอ่ะ
เออพี่
เดินไม่ได้
รถเล็ก
อ่ะ อ่ะขออนุญาตลงเป็นวิทยาทานนะ นี่งูตุ๊กแก ตีโหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
คนนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเดี๋ยว
คนเสื้อแดง
นั่นน่ะ อันนี้ทำเท่าไหร่นะ สองร้อยเท่ากันเลย วัดไหนก็ได้นะอันนี้ให้ไปทำอะไรจำได้ละสื่อเดี๋ยวที่ลืมนะ
ใส่บาตรพระ
เออใส่บาตรใส่บาตรทำหน้าที่สงฆ์ก็ได้ง่ายดีเจอวัดไหนหยอดวัดนั้น
ให้ใครบ้างนะคะ
งูผีจำไม่ได้แล้วเนี่ย งูตุ๊กแกเออตุ๊กแกมัน สื่อแล้วลืมนะ ผีเตโหงเจ้ากรรมทั้งหมดหรือมั้ง อ้าวลองเดินดูที่โล่งไหมพี่
หาให้
หาชา
เดินเดินให้อาจารย์เดินก่อน
อ้าวเดินก่อนเออ ง่าย เดินทานแล้วนะ อธิษฐานยัง
โทษอธิษฐานก่อน
ได้เลยขอเลย ดีขึ้นไหม
ดีค่ะ
อ่าศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็แปดสิบเนาะ
เป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
สองปีสาม
เนี่ย
ปี
ไปมาทั่วอาจารย์ไปไปมาทั่ว
ไปมาทั่วหรอ
ไปทั่ว
กระดูกมันเคลื่อนทั้งสามท่อน
ใช่ถูกต้องเลย
เสกหมดแล้วตรงหมดแล้ว
เขาหมอ
ไม่ใช่หมอนะผมอุทิศเจ้ากรรมนายเวร
หมอจะจับหนูผ่าเนี่ยหนูไม่ผ่า
แล้วแต่เรา โล่งแล้วก็ดีแล้วเนี่ย
ทับเส้นประสาท
อ่ะมาสองคนนี้ เรื่อยๆนะ
หน้าอาจารย์หันหน้า หน้าอาจารย์
คนทุกคนแล้วนะ เออ ไปด้วยกันเหรอเป็นไรอ่ะเป็นไร หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมาเอาขออนุญาตลงไปเวียทานนะเดี๋ยวขอให้นะ
กระดูกครบเลย
เออเดี๋ยวขอให้นะขอให้นะ อันนี้ไปทำก็คนละสองร้อยเหมือนกันน่ะทำแบบเดียวกันเลยน่ะ
วัดเดียวกันเลยนะคะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกปอบเลย ปอบพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ไปชำระหนี้สงฆ์นะเนี่ยเนี่ยชำระหนี้สงฆ์อย่างเดียว
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์นี่หน่อย ที่จริงมาหาอาจารย์นี่ปวดมากเลยอ่ะ
อืม ผีมันยังไม่อยากให้มา
เหมือนก็รู้ว่าจะมาหา
ผีบอกหนีก่อนดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้วมาบ้านไล่ผีนี่อยู่ไม่ได้แล้ว อ้าวเดินดูที่โล่งยัง เออ มีทำบุญนะอ้าวพี่ผู้หญิงเป็นไงโล่งยังที่ยืนขึ้นอ่ะ เป็นยังไง
ตอนแรกมาก็ไม่ได้ค่ะอาจารย์
ลงยัง ตอนแรกก้มไม่ได้อ่ะตอนนี้ก้มดูสิ
ค่ะ
สบายไหม
สบายแล้วค่ะ
เออศูนย์ถึงร้อยเราดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบแล้วค่ะอาจารย์
อ่ะแล้วคุณพี่เป็นยังไง
ยัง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 แค่เจ็ดสิบ
มามาหันหลังมาหน่อย
นี่เป็นมานานแล้วค่ะ
นิดนึง
เป็นอนาคต
อาจารย์
เป็นมากี่ปีแล้ว
ปวดโอ้หลายปีแล้วหมอจะผ่ามาผ่าไม่ได้ไม่เอากลัว
ยาวนานแล้วหลาย หมอจะผ่า
อ้าวลองเดินดูที่โล่งไหม
ไม่ได้ เออ
เออง่าย
คล่องหน่อยอาจารย์
คล่องนะศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า เจ็ดสิบ
เออโชคดีนะเดินทางปลอดภัยเลยๆทุกคน
จ้า
ช่วยฟรีอยู่แล้วที่นี่นะ